ก็ 11:30แล้วก็ตื่นมาสักพักแล้วล่ะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเหนื่อยจากเมื่อคืนอยู่ เมื่อคืนหลับค่อนข้างดึกพอสมควร ก็ไม่เป็นไรตื่นแล้วก็มาทำส่วนของวันนี้ให้เรียบร้อยกัน วันนี้เราจะมาดูกันว่า วันๆนักควงปากกาเขาทำอะไรกันบ้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกๆที่ผมทำในแต่ละวันก็คือดูว่าวันนี้ต้องทำอะไร จริงๆคือตารางมันค่อนข้าง fix นั่นแหละว่าแบบ เพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมแบบก็เป็นเด็กเรียนด้วยก็แบบมันก็จะมีเรียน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 แล้วก็เรียนอย่างเดียว วันนี้มีงานเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือPSTNT 2025 ที่ผมเป็นกรรมการอยู่ deadline มัน เมื่อวาน แล้วก็จริงๆมีเวลาตั้ง 7 วันให้ตัดสินแต่ทำวันนี้ให้เสร็จเลยละกัน ก็เดี๋ยวจะอัดคลิปโน่นนี่นั่น ที่ตัวเองตัดสินอะไรไปด้วย ตอนนี้ก็คือทำอะไรเสร็จเรียบร้อยไปประมาณหนึ่งละ ก็ตอนนี้เที่ยงแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ On upload and doing some work, and yeah, that'll be helpful and well, this is intensive English speaking skill practice. This session happened because I want to improve my English speaking skill to be able to communicate with foreigners pen spinner, since this hobby relies on international community a lot. So yeah, be able to communicate with them in English will be a lot helpful to me. So that's why I'm doing this session. Well, on this session, what I'm going to do is to follow the routine that I got from ChatGPT to improve my English speaking skill. At the same time, I'm also recording to recheck some minor errors later or for some feedback purpose. โอเค ก็หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จแล้วก็ผมก็จะมา ติ๊กเพิ่มว่าเราทำเสร็จแล้วก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองนิดหน่อยว่า เราวันนี้เราทำ ในส่วนนี้ได้แล้วนะ ก็พยายามทำต่อไป ขออนุญาตอวดของหน่อยนึง ก็เป็น ทำเป็นเซตแค่แบบทำสองสี ชมพูม่วงตามสีของVTuber ที่ผมชอบก็ น้องมาเรีย นั่นแหละอวดแค่นี้แหละ อัปเดตตอน 1 ทุ่ม 48 ก็คือจาก 4 จากใน 6 ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีก็คือผมสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ ก็พักผ่อนได้ยาวๆอะนะ ก็ หวังว่าวันนี้จะไม่มีธุระหรือปัญหาอะไรฉุกเฉินเข้ามา ก็เย่ เช็คอินครั้งตอนเวลา 4 ทุ่ม ก็ใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวนะ แล้วก็ใน session นี้เป็น session ที่ค่อนข้างที่จะสบายที่สุดแล้วก็คือแค่อ่านก็คือเราจะมาเริ่มด้วยการอ่าน บทความวิชาการแล้วก็จบวันด้วยการอ่านหนังสือแล้วก็นอน ความจริงมันคือความจริงที่เราอ่านเสร็จหมดเราทำครบหมดทุกอย่างแล้วเย่ แต่ก็เซตเป็น over productive เพราะว่าอ่านตอนนี้อ่านรวดเดียว100หน้าจากที่ปกติอ่านประมาณ50หน้าเราพัก ก็เป็นอันจบ vlog ของวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ทำอะไรก็ค่อนข้างทำทุกอย่างครบดี มันก็แค่ vlog เด็กเรียนนั่นแหละเด็กเรียนคนหนึ่งที่ควงปากกา <laughs> มันก็ไม่ใช่ คือไม่ใช่นักควงปากกาผู้คนที่ทำแบบผมมาแหละแต่ ก็เป็นแค่ vlog ส่วนตัว personal project นิดๆหน่อยๆตามนั้นครับ